สบายดียองสาวทุกคนมีแต่แมงงงควายตอมยุ่ยยุ่ยยุ่ยยอเมื่เสาร์เ่ยแหละเอามาสิตอมหนาตอมตาเขาตละอามหนาหลางแต่หนาทุกคนมื่อนี่ตื่นแต่เศร้าเสาร์ตื่นแต่หกโมงนับจะสั่งอยว่าสิมฮาเนี่ยคลองกินแสบคนแต่ว่ามันแปลกๆก็คือมันแสบแต่ว่ามันอยู่ในกองขี้ควายกองจุกงาทุกคนเดี๋ยวจะพาไาเบิ่งกนะว่าเป็นของแสบนะคืออีกอย่างทุกคนเพราะว่าคิ้งวีาคิ้วอะไรปวดบานเท่าน่ะกิ่นนะทุกคนขออภัยหลายนะคนใดที่ว่าบอกกิน เขากินก็คือเขากินแบบเป็นพี่แอนเดชี่พี่แอนนะคะไปให้เจวกินกับสีงวงกินกับเนื้องัวแต่ว่าอันนี้โมเมนตขี่พี่แอนทุกคนมันอยู่ในกองขี่ควายตามเดิมควายอีกแล้วควายบ้านเนาบ่มีมือก็ขี่งวงนี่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 ทุกคนนี่อันนี้แม่นแท้เลยนี่ฟังตัวละมาสองคนมีอุปกรณ์ใส่ฮะจิลอยกดจิลอยสองน้ามโตละเอาดูมีอหร่ บางทีที่นี่ก่อนคำอย่างนั้นเร่ๆๆๆตัวสีดำๆนี่โเบเห็นแล้วกดอีกนี่คือโบทำละมีเนาะทำไมมันออกบนโต๊ะตลอดออกแม่จนขาดครึ่งเด้อแต่คนมีของเสีย <ๆ S 1> พอนี้นะอันนี้คือแมงกุฎจีว้าวทองสลัดทองแมงกุฎจีหรือว่าแมงกุฎขี่อันนี้นะทุกคนมันอยู่ในกองขี่ควายจริงัะ มันมากินขี้งวงเด็ดงวมันก็กินกินพืชเนาะทุกคนแล้ค่ะพอมันย่อยสลายไปแล้วมันขี้แล้วแม่งอันนี้มากินต่ออีกทุกคนแต่ก็แม่งอันนี้กินต่อแล้วเฮาก็กินแม่งอันนี้ต่ออีกทุกคนใช่นี่หลายเลยคันเฮามาสวยเลยเฮาไปยังขึ้นมาแต่สเฮามาสวยเลยไก่มันจิษะกินเบิร์ดแต่ก็บริเเบิร์ดเลยยังยุคุดอีสทีกินบางตัวก็ขาดคร่งบางตัวก็คืงขาด หลายเนาะตื่นแต่เสาวเลยมือนยังใส่สุดนอนอยู่สลอยก็ยังใส่สุดนอนนัดกันตั้งแต่ตีสี่แต่ว่าสลอยมาหกโมงนัดกันตั้งแต่ตีสี่คือผมไปคือผมไปคือผมไปอันเงี้ยงเอาใจกันมาทุกจุดเงี้ยงอันไหนแต่ลายเลยทุกคนแต่ว่าามหมักในกลางคืน่เห็นหูเงี้ยมเว้นเนี่ยมัเห็นหู หยาดเก็เบจี่ได้พอ่นอยู่บน่นก็นได้แล้วเนะขวากะดีมรยาการเนี่ยมือสาวแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวสิม,มบิ่งขบักธุเรียนฮะนี่ใบหลอนแจ๊กแจกเลยนี่อยอมรับว่าเสียดายแห้งนะทุกแห้งผัวมีพี่น้องพ่นส่งมาให้แต่ไทยผัว่นส่งมาฮขาปูกกันนะนี่นะตายแล้ว คือต้นเหตุจากตายคือจากาการตายหลัดไปถอนหย้ามันออกพี่น้องลายคนบอกว่า,าบ่อยถอนแต่ว่ามีพี่น้องบางคนบอกว่าให้ถอนนถอกก็ถอนคือกันต้นนี้ก็แต่ว่ามันตายถอนไปถอนมาแล้วเห็ดหักมักยาวๆหนึ่งหลักก็เลยเศร้าถอนในหย้าทั้งหลังลายแต่ว่าถอนแต่ไกลๆมันปกลกาถอนออกลายเป็นหญ้าคาส้กกัต้นหนึ่งแต,มต่มันตายมันตาย แต่ลายหมือและหลัดอกอาทิตย์นึงเสียดายเจ็บใจดิท้งเบิดมีแปะตน้นตอนนี้เหลือหกต้นทุกคนเฮ้ยแหวะอะไรต้นทัวเรียนทัวเรียนเขาตายก็ทดลายๆเนาะพี่น้องที่ส่งให้เอาดูแล่บด้ยทั่วถึงมันตายปาล่าแล้หวหนตกมาแหละแดดออกแดดออกแล้วหวนตก โอ้าวอนหญ้ามันออกแล้วมันตายแบบนี้แหละจิ้มใบจิ้มไหมมันบอกดึงไปดำหน่อยหนามแต่คนมันออกแล้วก่ออันนี้นะเขาเอิดดำอีเลาะเลาะไปแล้วก็แกงใส่กับหมอหอยเดี๋ยวเลยนี่กายนี่หลับไปเก็บกลายหนึ่ง คนโตแข้งจะหนี้มันออกแล้วข้างในคุณละลายถือแขนคำแน,น่นอนปมเพียงตรงอยากคันทเลียนตะเกียวทุกคนแทะตะเกียบงามดิงามดิเยวก่อนทุกคนงามดิแท้ดอกนี

ลุกเขามาตากหมอกคือบัวปุ๋ยเพรมันยังเป็นดอกนี่น้องแหวนมันนี่หน,น,นึ่งพ <c oughs> <c oughs> อดชิคางัวแล้วทุกคนอะไรงัวขี่มันย,ย่างก็ไรมันขี่งามดีดอกหวนนี่ดอกเครือส่ตันยามเช้าเราเขาจะปล่อยงัวค่อยๆนะเขาตื่นยามบันเขาปล่อยไว้ก่อนดิเท้าเข,า,ขาลุกไว้ จะควรไปทางได้รีบๆเลยตละร้อยนะกล้องนี่กล้องใหญ่เดี๋ยวมาเบิ่งแล้วก่อนเทาสิคุดคือเทาเสียเดี๋ยวออกก่อนพอถ้าเขาบ่เสียออกมันสิปน,นกันกับจุดจี้นี่ตัวใหญ่ดิร้อยนิ้วตัวใหญ่กินได้่ยุ่เจช่แล้วบึ่งแล้วพี่เขาหลอกทุกินจล้วเลือก วาสสิบ่ไ i ้กแม่นอยากได้หลายนํมาเยียงเอาเยียงอันนั้ก็ขึ้นหลายๆหลายจนแบบข้าเก็บเลยแต่ยามมื้อเช้านี่นะมันลงขี้ดินเบิดลมันดดลงหงเเดี๋ยวหาม เราโมมีลายไปสัมผัสกันตัวนอืตัลายนี่ทุกคนนี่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 เดี๋ยวโอ้โหคือแบบนี้นะมันสิแบบไม่จดจีลายนี่นะเห็นบ่มันมันกินแล้วนี่นะมันย่อยหมดแล้มันก็เลยเป็นกองแบบไงแบบไงคนกองหนึ่งกองหนึ่งสามกองเล่นๆไงทุกคนตัวนี้ก็จีลายแล้วร้อยส่วนลองดูขี้มันเลย ใช่ิงเไหร่มันอะไรนะยางกังขึ้นก็นสิหลายเนาะเจียวผู้ใดผู้ใดบ่เคยขุดมาขุดทุกคนม่วนหมุนแต่มันหมวนก็ขุดจิรอเพราะว่าในบ่อนอันนี้อันหนึ่งเนะี่ยมันสีแบบมีลายโตแหดด้ขุดเดินแบบเขี้ยวอืมอาจารย์จยิลอยติดวันขาวแล้วมาจับ S <S เสียงเปลี่ลยนไปเลยไล่ตัวนี้นะเอาคุยเดียวกับพ่อมาจา้ะไปคุยหน,นึ่งสามอันจองอันหลายเลยวันหนึ่งก็เต็มเลยแม่ยังมืาสาวมาสองคนทุกคนเขายังพาเราตื่นนะฮะกับข้าแม่ท่าบนเรืมาคุณจุจีนี่ก่ะตื่น,นแนนนนล,รรล้วเมื่อพระท่านลูกอีร้อยตื่นืเช้าช่วยอยู่เลยสวยแค่ละตื่นมาแล้วเร็วเท่าไรแซ่บ เขาตื่นมาแล้วกะเขาแบบฮันท่าตื่นนอนมาแล้วเขาจับโทรศัพท์เขาสิบได้ไปใส่เลยเขาสิแบบเขาสิเล่นอยู่หานาตะกวนก็ตื่นมาแล้วเขาป้าโทรศัพท์ไปแล้วเขาไปเลยนะคือเขาบได้อันมะเขาบได้เล่นโทรศัพท์มันได้ไปไกลเขาบอกว่าถ้าเขาอยากเห็ดเบียร์ายน์ะตื่นมาแล้วป้าโทรศัพท์ไปแล้วไปเลยเหรอต้องจับโทรศัพท์นะบอเวลาจับมันชิคะหลันแหละจนสวยแต่ก่อน <stop. S 1> แต่ก่อนนรเขาบอกว่เฮ็ดเวียกเกี่ยวกับ YouTube นะฉลาดตื่นตั้งแต่โคกมังสาวตื่นมาจักไป้งเลยทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะตื่นมานะจักไปยังแม่บอนบ่าเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับ YouTube ี๋ยเขาตื่นมาขี่ข้าหลายดิแเก็บก่อนดำหูอยู่เขาไปอันขวานแล้วก็ห่อกับผักกระโดนแล้วก็จับแจวทุกคนถ่ายกับอันแมงกี้นูนเลย ว่ามันกินนุ่นมันสีแสบกว่าแมงขนุนแมงกิ๊บจีก็แสบคือกันแส,บ,นสบคนละแบบถ้าพ่นบนโตกนี่ค่ะมาขุดมันสิบละลายถ้าแบบพ่นตกแล้วฮามาขุดกิ๊บจีมันสิมากทุกคนมากไม้ทิ้งลายแหละมากแคมทางเนาะสิมีเสียงรถจัทหน่อยอยู่ตามขอบงวเขาอ,อ่ะน่นาลุงข้างเงินสโล่เนี่ยนี่เดรนไล่จำนี่ก็รลายแล้วเราต้องเดรนไลก่ก่อนอีเมียอีเมยียเราไปก่อน ยำหนีกัแมงกุ๊กกีก้คิโลเดอกยวก็เจียวน้องใหม่ทุกคนเดี๋ยวแต่สิหาแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดเอาออกบโบลายบวานท้ามันคนมาตกถั่วเทิงแต่ว่าลืมอะไรเขางูกันมันมันบวอ,ออกนะมีแต่ซื้อกินอยู่ตลาดแพงแพงกต่ซื้อทันมันอยากกินแห้งๆกันซื้อมาพอดีหายอยากเพี้ยนก็ฟดในเฟรนฟูกลายเด้งก็เลยอยากกินป่ะทุกคนมึงในียายุะคนนะจำคำว่าคนนู นี่นี่น,น,นี่ลายลีโลนี่ทับมากไงฮ่ามักลายหน่อย <c oughs> ดอกกระเจียวหนอเป็นเป็นแมงจุดจี่วัดลายเนะาะขุดแต่เดียวตอนเก็บหนูรู้จักว่ามันลาย<อ>สมเติมันอยู่ตามขางทุกคนเดิมจีอยู่ตามขางน,น,น, <c oughs> นี่นี่นี่แหละต้นนี้แหละหักปลอห้ยรูปอันนั้นเก่าบ่เก่ากันก่อนอย่าตัวนี้น ยามันเสารนาหมอกลงเนี่ยมันก็เลยแบบสุ่มใช่กดพลุน้ำมันคือขี้ดินแล้วมันงูมีขุดขุดเก็บอย่าซับมือกันเด้อเอว่าสลัดไปกันขุดจี๊ดจี๊มือขาดไครจีการต่อว่าได้ทางเข้าไปโรงเรียนกับโรงเรียนกี่ยังหน่อยตื่นเช้ามาในพายทงห่อเขาตะบือตะอ่ะไปแล้วทุกคนอันนี้เขา จาขี่รถตีไปผู้ห้องบอกบอยู่ไกลผู้นี้อยู่ไกลก็ขี่รถจักรขี่รถไช้ผ้าชูเม,มือนมันมีบนลราหน่อยยังกะจรากามีรถขับส่งเงี้นคืออยู่ไทยอีกเขาจไไ่ายเป็นรายเดือนเลยเนาะรถนับส่งอะไรมันงน่ายเนาะแลาวไปอยู่เรียนกันให้เขามาเอาดุเอลเมียนพี่นะพี่มาทา,พางพี่มาทางก้าชูวชูซาซาคุณแม่ซักผ้า อยงวาไหลขาดเกินก็มีคอยขาดเกินยังบมาตลาดขาดรอจิีนะขาดว้าลายทุกคนเหนไหยโอมถองหงบที่ยังมีสาวถองหงอ่ะมีเขามันมีแม่พยัคดม่ถองบ่ใหม่ นี่งนิ่มๆอยม่จากกุยที่สาจะรอยว่าเริ่มสิเมื่อยแล้วเอาหูปงๆเป็นๆได้หูบ่นดุดลงคุณปงสาวขึ้นขึ้นตอนแรกก็มีรถทํามันหลายหลายที่คุยทําอิดแหงหลายทุกคนคุยที่2บ่หลายปานดคุยที่3แหงหลาย มนเจียงไต๋หัวอยู่ไอ้ขูนนั่นเกลือกขี้ดินมาได้ใส่น้าเอาไปใส่น้ามาแล้วเนาะอันต่งามมาล่างมันมากินเยือนบ่สกินเยื่อนในหน้านี่บ่มากินเยือนเยอะบ่ดูดูสกินใส่กินมันจมันกระทำมาเสะบันมันทุกคนแต่กินแล้วครับผมักเกินแบบว่ามันกินมันจะจี แมงกินนูนกินลายนะครับถ่ายอย่เนียเมื่อยกุดแล้กคนมันลายแหงจะร้อยจนรอยหิวหนะตอนทับอีแต่ว่าชิบลายลายเสียจุ๊บจิ๋มมันมุดอยู่ตามขีงนัวนี่ขีงขานเขี้ยบแบบว่าคุดขึ้นมาหละมันแตกออกจากขีดินนั่นเด้มันคุดแลวมันดุดลงไปเลย่อยมันสวยมาแหงหลึกกว่าจังเนาะ มันมันดูดลงเหลืกเลืกเลอกเลกไปแล้วยำยำมื่อใหม่มามันก็ออกเบิดไปกินคุยใหม่อีกหัวใ่สุดนอดมาบัวทจุดจีมันจะไปเบิดปะลายพอสมควรทุกคนแต่่ายังบันลายถอคุยตตัว้เพราะมันใหญ่ลายเหมื่อน้คนสดบัดลเบล cái nhà cái dân mùn này. à được con bớt để lại được để con man thua một lần thế bạn này chắc ăn mai hay nhỉ ăn chín cái gì vẫn ăn mùn là bộ. Bộ này, mình sẽ ăn ngày ngày thì là mình à. con ho กวนมันปะร้อยละขังเงินร้อยกุ๊กฟังมันมีดอกกระเจียวเยอะเต็ดแอวเดดลายดีทกคนงานสีขัวกันนุ่มๆหนุ่มๆุ่มีออียงนะตอวกองกรุดอจิรอกะตื่น ยังหักใหม่เหักใหม่ีขาหกใหม่มะองหักใหม่เออมื่อกี้รอนมาใส่เขีสลยกีอยสัอยขุดอาะไมยบเ๊าพิเต้ยไปเหักหลายข้รขุดแบบเดียวจะลอยหิวหนักมากเท่าห่เออที่จะเอากานะตัดเอากดมันออกกดตัวมัน ผมมันไหลเอยเลยเอาไป็นหัวาน่เดีวสกลือเอเกลือจุมเนเดอืมเม,ม,มัอยากเขามันแรงดีมันเขาต่รงาิดกับจเเลยขี่มัออ <ๆ S 1> นไหลขี่มันก็ไม่ได้ขี่งวทุกคน แต่ว่ามันสิมันเลยอาจีลาหน่อยก็มีแต่คือแมงคามเนาะ,ต,นนะ,นนะตัวใหญ่เลยนะแมแมงคามก็มันปิจิ่งคือกันเลยแฟนเราเิกินหมีีกันเอ้ยจัหอมเขาอันขัวมังคีรีแต่เขาทอดใส่แต่หอมบดถอดแต่หอมขวัขวถือว่ยากลุนลน้นหอมอหมันจะเวทถัขีขวัวมังคีโลแล้วร้อนดำเหงงขัวมังคี่ล เอาเกลือไปนวดใส่ตะกอนใส่น <doors> okay, oh. okay. ้ันบ่รยกาใบมะฮุ่ยหอมนะสุกแล้วสุกแล้วร้อยนี่คือแมงกุจีนี่เพื่อมากินกระค้ไฮไลน์นะตะกอนบายทุกคน ออสวันสบายดีสบายดีไฟเปสบายดีมาตื่นช่วย้ามาตื่นช่วยก่าทุกคนมาตื่นช่วยใันคนไป้ข้าไป้วั้มาบุกินดกีเด็กินแต่เสียงเหดกินแต่เสียงเหระตื่นขึ้นมาเอ้าเข้าไปหนเดินไปเดเินไปเดีนยไปเดีไปเดียวไปเดี๋ไปเดียเดีวไปเดียเดียเยนยีวยีวยี เมงกันนุ่นนะคะนะค่ะมักกินเมงกันนุ่นหอมเมงกันยังก่อนแมงกินนุ่นป่ะแมงกินนุ่นบ่ะเสแอค่ะว่าแมงกันกินนุ่นนะมันนักินนุ่นมันแกล้งกุ้งอุ้่นเสร็จนะอันเวลาเฮาอันเฮากระชับเอากินกับข้าวเนี้ยเขาไดีเอาขวแล้วค่ะได้เมงกันนุ่นปั่นเอาเอนเมงกันนุ่นอุ้บกุ้งวุ้ยงอุุ้่นเสร็จพอมเลยนี่เอามาขัวบหมูหมูลังฮะไอ้ทุกคนพักถูกหมูเฮาไว้แล้วดิ่เอาชีวิตเลี่ยง ทงานเขาหยอดเงินไว้เลี้ยงไปเลี้ยงทีมงานแล้วก็ไปเลี้ยงพี่น้องเขาให้หยอดไว้ประกันแต่โดนแล้วค่ะหยอดไว้แบบได้เยอะไปเกิจวัตรประมาณวันเกิดจะทุบเขาก็เลยทุบสงการไปได้เยอะสี่ห้าเดือนกายอะไรหยอดกระหึ่มส่งมาเบิร์กนุกิจฮะส่งมาได้เยอะเรื่องเป็นความหล่อเอาส่งก็ได้ักใช้เสียนั้นเองเออเ่ย ยังงี้โอ่มู๊้ว่าไงนะก็ทุกปางนะเงินไอ้แหี่ยังอีพอเอ้าทุกแล้วมันยังมูตันนี้มันเป็นนไนแล้วถุกไปแนกันเดียวอลยของเงนของน่องลอยนะผลนั้นยังก็ผลบริอาวันสกอตติดไว้ทุกคนเป็นผลถูกแล้วมันมันขึ้นชาดิ้ง่าด้าดําต่วองเาน่ยผมเป็นยังถูกอา่ลาเาอื่นน่ยมันเขาวสานเป็นขาสันเป็นสีดำดำดำๆสีเนี่ยเป็นยืือน เชือกขาวต้นชาเขาเอาเงินงนแต่ลายอยู่ตะกุนไปจะไว้พันกีบมันขาสารมันคือขืนสารเลยถ้าแม่ถ้าแม่เป็นเงินไทยกับประมาณเหรียญเหรียญยอนเวลาอยู่พ่ออยู่บ่อนชื่อกระปุ่นใหม่เขากินเงินเกิดได้ประมาณเจ็ดแสนเจ็ดแสนไปไปเจ็ดแสนเจ็ดแสนเจ็นกี่ตัเจ็ดละเจ็ดแสนกับพันพันเท่าไหร่สองพับ่นาบ่อนแปดก็ยังแสนเออสามแสนสี่พันกี่มา่พันไปี่ก เป็นงานเกียร์เก็บแฟนเลยวะก็เลยว่าดีแกหยดได้แนมเบิ่อแลมันอดมาได้คือว่าสื่อมูมาหยดห้ามนะขิดว่าน้องนะพนที่หยอดกับพวกไว้สื่อโทรศัพท์ตัวสื่อใส่สอยสื่อยังที่ว่าเป็นของที่ว่าที่ระลึกนะวันเกิดคนที่แต่เงินที่วันยอดนหยอดไว้เลี้ยงหมอันวัดมันเกิดพี่น้องบ้าเดี๋ยวหน่องเดี๋ยวานอันเก็บใส่กระเป๋าแล้มันจกง่ายเอาไอ้มูไว้แล้วโบจกไปเลยทัานมูเลยแบบมัน่ันที่ถูกแต่คือเอาถูกมูนะเพรายังเสียได้มาท่านยังแพงเลย กระบป๋าเนกระทุบแล้วก็เงินไหวแบบนี้เวลาหยอดไหวก็รับตาไบบนี่รับตาไหวบ่อยมันเห็นเงินรับตาหย่อนทุกแล้วบบเสี่ยงไหวเอาอ่ะหาหนักไลยหนามันก็เป็นแบบนี่ไปจะหยอดอีกบัตนี้ก็ใส่มือไปหยอดเลยโอ้ก็ชีดแดงเลยนะร้อยได้เท่าไหร่สี่แสนอืมบนมาชิโฮเงินฉือโทรศัพท์ซั่ร้อยนะทุกคนมันทุบก่อนเมั่นนะบ่มียังขายสะสมเลยพี่น้องเกมันบอกกับผ่านว่าชิโฮเงินฉือโทรศัพท์กดไปถึกกดไปคือเออกดเงินตัวเขา ขตากน้นลยเอาสกปันติดไว้้าวัที่ลอยพังทุกคนเงินตัวห้าห่มไว้เงินอยู่ตลาดเนั่ยไม่ขาดหมไว้ไล่ลห่มไว้ันนี้เรากินเบิร์ไปห่มไว้นค่ะเออแไม่ขาดกินในตู้เบิร์กัห่มใหม่หมไหมถึงว่ารวมรวมเงินไว้ไม่ขาดเก็บไว้ไม่ขาดสะสมไว้เนาะพูมก็คือสะสมบ่เนใช่ไหภาษาไทยชิเมื่อบ้าน่เก็กน กินกับเขาแหละแต่ว่าเราบริกินกับเขาเนา่ยกินกับเขาเลียว่าตั้งแจ่มเหียวมันรสจาดมันเขากันเขากันหนุ่มกุ้งก้าวเขาแล้วกับแจ่วแล้วกับพะการโดนเขากันเขากันแกงไทยใไม่ก็แทบแต่ว่านี่เรากินเขาแล้วแล้วทีพ่อกับอี่แม่เรากินแล้วก็เลยนั่งกินเล่นทุกคนกินแบบนี่ก็ได้เฮียแกะข้างเน่ข้างล้างดำหุงมจะปีกมันเฮียบริกะ ไปละทุกคนเขาทุกคนหลายๆนอมารับชมย่างสิบห้าเหรียญนากันนอนก็กก็มากินหนาพี่น้องมาได้มาเหรียญนาอยู่บ้านสลับทั้งผูไดมาสิอาสาซยงสามสีสายน่นรถถ่าหดแต่หนทางมามีกระชามในรังหายน้จะเต็มกับสาสเลมีเหลืองบาดมังใจอยากม้วนขอกันหนอยแวน่ลทุกคนไบ้าืดไไหนับเทิงได้เดี๋ยวเจ้มาเลยทด่เท นงางลักหอดวัดโอเค okay, <c oughs> มาอื่นเตริมก่อดอุปกรณ์เตรยมร้อมเตรมอนเตมก่อน